นวันนี้ก็มาพบกับครู tena เช่นเคยนะคะ ครู tena ชีวิตเนรมิตได้นะคะ ด้วยพลังจิตใต้สำนึก วันนี้มาไลฟ์ให้ความรู้กันนะคะ 1 เคล็ดลับ Manifest ไว ครูน่าจะบอกเทคนิค Manifest ไวนะคะวันนี้ <coughs> คุณจงรู้ไว้ว่า อะไรที่คุณอยากได้อะมันอยู่แล้ว อะไรที่คุณอยากได้ มันมีอยู่แล้ว คุณอะมีหลายเวอร์ชั่น มีหลายภาค มีภาคจน ภาคปกติ ภาคพอมีพอกิน ภาครวย ภาคอดีต ภาคปัจจุบัน ภาคอนาคต มันมีอยู่แล้ว อนาคตของคุณมันก็มีอยู่แล้ว อนาคตของคุณคน10 ล้าน คน100 ล้าน คนพันล้าน มีอยู่แล้ว มันเป็นแบบเขาเรียกว่าหลายเวอร์ชันซ้อนกันซ้อนกันซ้อนกัน มันมีหมดอะค่ะ มีทุกเวอร์ชัน คุณมีหลายเวอร์ชันอยู่แล้ว หน้าที่ของคุณแค่เคลื่อนพลังงาน ไปอยู่ในเวอร์ชันนั้น ไปอยู่ในโลกใบใหม่ อยู่มิติใหม่ หรือที่ใหม่ที่คุณอยากจะได้อยากจะเป็นอะหรือเรียกอย่างหนึ่งว่า ไปเป็น being ใหม่ shift being ใหม่ shift identity ใหม่ ไปเป็นตัวตนใหม่ ไปเป็นคนใหม่ที่คุณอยากจะเป็น พูดง่ายๆมันเปรียบเสมือนกับว่า เหมือนทุกอย่างมันขนานกันไป ทุกอย่างขนานกันไป ขนานกันไป อดีต ปัจจุบัน อนาคต มันขนานกันไปเลย มันเล่นไปพร้อมๆกัน เพราะจริงๆแล้วอะโลกนี้มันมายา โลกนี้มันสมมติถูกไหมคะ มันมีอดีต ปัจจุบัน อนาคตใช่ไหมคะแต่โลกของวิญญาณมันไปพร้อมกันหมดเลย มันขนานกันไป ถ้าสมมุติว่าปัจจุบันนี้คุณอยู่ณตรงนี้ พอคุณคิดถึงอดีต ใช่ไหมคะ อดีตก็ไปรับเอา คิดถึงแล้วมีความรู้สึก นั่นจิตคิดว่าปัจจุบัน ถ้าคุณคิดถึงอนาคต จิตก็คิดว่าปัจจุบัน จิตก็ไปรับเอา เห็นไหม มันขนานกันไปเลย เพราะโลกของวิญญาณ ไม่มีอดีตไม่มีอนาคต มีแค่ปัจจุบัน ดังนั้นอดีตปัจจุบันอนาคตขนานกันไป มันขนานกันไปเลย อันนี้ถ้าคุณฟังเข้าใจคือแบบ Amazing มากนะ จะบอกให้ อันนี้แพงมากนะ ทุกอย่างมันขนานกันไป โลกของวิญญาณหรือจิตมีแค่ now ปัจจุบันสำคัญที่สุด มันขนานกันไป อดีตเปรียบเสมือนช่อง 3 ปัจจุบันเปรียบเสมือนช่อง 5 อนาคตเปรียบเสมือนช่อง 7 และคุณเล่นละครไปพร้อมๆกัน เล่นละคร ช่อง 3 เล่นเป็นยาจก ช่อง 5 เล่นเป็นคนชั้นกลาง ช่อง 7 เล่นเป็นเศรษฐี แล้ว on air ตอน 2 ทุ่ม ไปพร้อมกันเลย อยู่ที่คุณปรับค่าความถี่ รีโมทของคุณอะรีโมทคือค่าความถี่ ถ้าคุณปรับรีโมทไปที่ช่อง 3 คุณก็กลับไปที่อดีต คุณปรับรีโมทไปที่ช่อง 5 มาอยู่ปัจจุบันนี้ขณะนี้ แล้วคุณปรับรีโมทไปที่ช่อง 7 ใช่ไหมคะ คือปรับรีโมทไปที่ช่อง 7 คืออนาคตเล่นเป็นเศรษฐี หน้าที่คุณปรับรีโมทไปที่ช่อง 7 ถ้าคุณอยากได้ความมั่งคั่งใช่ไหมคะ ปรับรีโมทตัวคุณอะไปที่ช่อง 7 ไปเล่นบทละครที่ช่อง 7 ไปแช่ไว้อย่างนั้นนะคะ ไปแช่ไว้แบบนั้นค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับห้องพักมีห้องว่างเหลือไหมครับ
มีค่ะ เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ นั่นแหละค่ะ มันก็จะมี อดีต ปัจจุบัน อนาคต อดีต ปัจจุบัน อนาคต หน้าที่คุณนะคะ up frequency ปรับรีโมทตัวเองไปที่อนาคต อนาคตที่คุณอยากได้คือความมั่งคั่งใช่ไหม ภาพเป็นแบบไหน ความรู้สึกอย่างไร นั่นแหละค่ะ จำอยู่ตรงนั้น คือคุณจงเอาตัวเองรับรู้กับสิ่งนั้นๆเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าเอาตัวเราเองเนี่ยไปรับรู้กับสิ่งนั้นๆ ไปรับรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่มันสอดคล้องกับการเป็นอนาคต แต่เราส่วนใหญ่รับรู้จากปัจจุบันเนี่ยอยู่ช่อง 5ใช่ไหมสมมติว่าคุณเปิดค่าความถี่อยู่ช่อง 5 ปัจจุบันฉันมีเงินเท่านี้ มีบ้านเท่านี้ มีรถแบบนี้ มีหนี้สินก้อนนี้ มีชีวิตที่ยังไม่โอเค อันนี้คุณเปิดอยู่ช่อง 5 ช่องปัจจุบันของคุณ แต่จริงๆคุณอยากได้สิ่งที่มันดีกว่านี้ คุณต้องปรับค่าความถี่ไปที่ช่อง 7 ช่องอนาคต น่าไหมคะ ไม่ใช่ปรับอยู่ ไม่ใช่อยู่ช่องเดิม ถ้าช่องเดิมคือ การรับรู้ของคุณเขาเรียกว่า consciousness การรับรู้ของคุณคืออยู่ช่องเดิม โฟกัสเรื่องเดิม ยึดติดเรื่องเดิม จะได้ผลลัพธ์เหมือนเดิม เอาบันทึกมาอันบันทึกมาสู่จิตเป็นเรื่องเดิมใช่ไหมคะ มันก็ดันลงมาเหมือนเดิม หน้าที่ไปที่ช่อง 7 ช่องอนาคต พอคุณไปอยู่ที่ช่องอนาคต จุ่มแช่เขาเรียกว่าจุ่มอนาคตณปัจจุบัน ดึงอนาคตมาสวมใส่ณปัจจุบันเลย รู้สึกอย่างไร ไม่ค่ะ สายตาปกติ เพียงแต่ว่าอยากจะกรองแสง อนาคตใช่ไหมคะ อนาคตเป็นแบบไหนที่คุณอยากได้ ภาพความรู้สึกเท่ากับคุณเปิดช่องไปที่ช่อง 7 ค่าความถี่คุณจะเปลี่ยน รีโมททีวีคือการปรับค่าความถี่ คือค่าความรู้สึกเพราะมันเหมือนแบบว่าปัจจุบันนี้รู้สึกไม่โอเคบางอย่างเนี้ยเสร็จปุ๊บคุณปรับค่าความถี่ไปช่อง7เฮ้ยช่องนี้รู้สึกดีจังเลยอะ ฉันเล่นเป็นเศรษฐีช่องเนี้ย เป็นคนใหม่เป็นคนสุขภาพดีเป็นคนหุ่นดีเป็นเศรษฐีเป็น มีสภาพแวดล้อมที่ดีและชีวิตที่ luxury อะไรที่คุณอยากได้ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณอภิชยา จุ่มแช่อยู่ตรงนี้ ไปเขาเรียกว่าไปเปิดแช่ไว้ช่อง7อะ จุ่มแช่ภาพความรู้สึก ทำไมให้คิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วเพื่อให้คุณจุ่มแช่ที่ช่อง7ช่องที่คุณอยากได้ แล้วผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์จะถูกนำส่งมาเอง จะถูกนำส่งให้คุณไปเป็นคนนั้นนะ มันจะถูก attract นะดึงดูดมาให้คุณไปเป็นคนนั้นเพราะคุณเป็นคนใหม่จุ่มแช่ไปไว้ identity ของคุณตัวตนคุณจะเริ่มเป็นคนใหม่ ไม่เป็นคนเดิม เป็นคนเดิม identity เดิม being เดิม รู้สึกเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม ใช่ค่ะ รู้สึกเหมือนเดิมได้พลังเหมือนเดิมต้องรู้สึกใหม่เป็นคนใหม่จะรู้สึกยังไง มันต้องรู้สึกดีละหนึ่งความรู้สึกนั้นรู้สึกดีจังเลยสุขภาพดีขึ้น สุขภาพดีขึ้น10เท่าสวยหล่อขึ้น10เท่า การงานการเงินดีขึ้น10เท่า คนรอบข้างดีขึ้น10เท่า คุณจะรู้สึกดีไหม คนในอนาคตที่คุณอยากเป็นคุณไปจุ่มแช่ความรู้สึกนั้น สิ่งหนึ่งที่ช่วยคือจินตนาการ ส่วนภาพใหม่ไงเล่นละครบทใหม่เล่นช่อง7ช่อง3เล่นเป็นยาจกช่องปัจจุบันเล่นเป็นคน เขาเรียกว่าชนชั้นกลางเนาะสมมติคุณเล่นหลายบทอะอดีตคือช่อง3ปัจจุบันคือช่อง5อนาคตคือเศรษฐี คุณก็ไปเล่นช่อง7อะคุณปรับรีโมทไปที่ช่อง7รีโมทคือความรู้สึกของคุณ แต่คนเราชอบบางทีก็ปรับรีโมทไปที่อดีตใช่ไหม อดีตอ่ะ อดีตโดนแฟนทิ้งอดีตโดนคนนั้นว่าโดนโกงอะไรเงี้ยเห็นไหม หรือปรับรีโมทไปที่ช่อง5ปัจจุบัน ก็ชีวิตมันยังอยู่แบบนี้มันจะไปได้ยังไง เศรษฐีเนี่ยหรือจะสุขภาพดีได้ยังไงจะมีความรักดีๆยังไงก็ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้อยู่ก็อยู่ช่อง5ปรับค่าความถี่ช่อง5อยู่ความถี่ช่อง5นึกออกไหมคะ แบบนี้เลยเพราะมันขนานกันไปเลยนะคะช่อง3ช่อง5ช่อง7มัน on air พร้อมกันตอน2 ทุ่ม อดีตคุณเล่นเป็นยาจก ช่อง5คุณเล่นเป็นคนบุคคลธรรมดาคนชั้นกลางช่อง7เล่นเป็นเศรษฐีหน้าที่คุณก็เปิดช่อง7แช่ไว้อะค่ะ หน้าที่เวลาเผลอสับรีโมทมาช่องปัจจุบันใช่ไหมหน้าที่สับรีโมทใหม่ อันนี้ครูtenaยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพง่ายๆนะเฮ้ยสับรีโมทใหม่รู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกไม่ชอบเอ้ย ฉันต้องสับรีโมทไปที่ช่อง7 ช่องรู้สึกดีช่องมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว เพราะฉันจะเปิดช่องนี้แช่ไว้พอคุณเปิดช่องนี้แช่ไว้ใช่ไหมคะมันแน่น แล้วทุกอย่างมันจะถูกนำส่ง ไอเดียโอกาสผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์ให้คุณเป็นคนนั้น เปิดช่อง7แช่ไว้ เปิดช่องคือความรู้สึก แล้วไปเป็นคนใหม่ฝึกตัวเองคือจุ่มแช่นานๆจิตใต้สำนึกมันจะบันทึกเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะมันจะรู้สึกซ้ำๆแล้วทีนี้ความเชื่อมันจะเริ่มมา องค์ประกอบไอเดียโอกาสผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์มันจะถูกนำส่งให้คุณเป็นคนนั้นได้รับสิ่งนั้นนี่คือกฎแรงดึงดูด attract ถ้าคุณจุ่มอยู่ช่องเดิมใช่ไหมคะมันก็จะได้เหมือนเดิมคุณต้องไปจุ่มอยู่ช่องใหม่ จึงจะได้อันใหม่ เนี่ยแบบนี้เลยนะคะ ดังนั้นเคล็ดลับคือแบบนี้เลยถ้าคุณอยากได้การดึงดูดที่ไว คุณต้องอยู่ในสภาวะได้รับแล้วมีแล้วเป็นแล้วเห็นไหมอะไรคุณเอาเทคนิคนี้ไปใช้นี่แหละค่ะคือการจุ่มแช่อยู่ช่อง7ช่องที่ได้รับแล้วมีแล้วเป็นแล้ว Be do have คนสำเร็จทุกคนจะพูดเสมอว่าจงเป็นก่อนลงมือทำแล้วคุณจะมีมันเป็นมันก่อนไม่ใช่แบบฉันได้ก่อนฉันจึงจะเป็นคุณต้องเป็นมันก่อนเวลาคุณเป็นความรู้สึกคุณจะมา ความรู้สึกส่งออกไปซ้ำๆซ้ำๆจากวันขานรับความรู้สึกไง ความรู้สึกมาก่อนความจริงตามมาทีหลังนะเธอส่งความรู้สึกมาบ่อยเนาะอ๋อความรู้สึกเธอที่เธอส่งมาคือเป็นเศรษฐีเนาะเป็นคนสุขภาพดีเนาะเป็นที่รักเนาะเป็นคนขายดี เป็นคนที่มีความรักดีๆ อะไรที่คุณอยากได้เนาะ มีได้โตขึ้น10เท่าสมมติ ส่งมาบ่อยๆจักรวาลก็ขานรับสิ่งนั้น ใช่ไหมแล้วคุณจะเริ่มเป็นคนใหม่แล้วก็แน่นกับการเป็นคนใหม่ ไม่เป็นคนเดิม ต้องเปิดช่อง7ค่าความถี่ ถ้าเราเผลอกลับมาที่ช่องเดิมใช่ไหมคะช่อง3เผลอได้ แต่มีสติ รู้ตัวให้ทันแล้วไป ช่อง7ใหม่ ปรับค่าความถี่ใหม่อ่ะเหมือนว่าฉันไม่อยากอยู่ช่อง5คุณก็ปรับค่าความถี่ได้เหมือนรีโมทเลยความรู้สึกมันปรับได้นะ เปลี่ยนความคิดความรู้สึกก็เปลี่ยน เหมือน change meaning ใช่ไหม ตีความหมายเป็นบวกค่าความถี่ก็เปลี่ยน ถ้าตีความหมายเป็นลบค่าความถี่มันก็เหมือนเดิมค่าความถี่มันก็ต่ำ เหมือนกันเลย ที่คุณน่าสอนวิธีคิดแบบนี้นะ ใช้จินตนาการนะใช้บท self talk นะหรือใช้ว่าให้ความหมายเป็นบวกนะเพื่อปรับค่าความถี่ให้มันสูง ไม่ให้อยู่ในค่าความถี่ต่ำ ไม่ให้อยู่ค่าความถี่เดิมไม่ให้อยู่ช่องเดิมไปช่องใหม่ช่องที่เราอยากได้ผลลัพธ์ที่อยากได้ <coughs> แบบนั้นนั่นเองนะคะแล้วก็ไปโฟกัสมัน ไม่งั้นเราจะโฟกัสอันเดิมพอโฟกัสอันเดิมปุ๊บค่าความถี่เราจะได้เหมือนเดิมผลลัพธ์จะได้เหมือนเดิมไงจะได้ผลลัพธ์ใหม่โฟกัสอันใหม่ เป็นมาเลยนะคะ แต่มันอาศัยการฝึกฝนนะมีวินัยในการลงมือทำ สิ่งนี้ คิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว เป็นคนใหม่เพื่อไปเป็นคนใหม่ ถ้าเราเป็นคนเดิมเราจะได้เหมือนเดิมไงเราจะคิดเหมือนเดิมพูดเหมือนเดิมรู้สึกเหมือนเดิม เราได้ผลลัพธ์ใหม่คิดใหม่พูดใหม่ทำใหม่รู้สึกใหม่ จินตนาการถึงมันรู้สึกเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วสวัสดีค่ะคุณรุ่งนภานะเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว แบบนั้นเปิดช่องใหม่แช่ไว้ ช่อง7ปรับค่าความถี่เดี๋ยวสัญญาณมันจะมาไงเดี๋ยวภาพมันจะมาทุกอย่างมันจะเริ่มมาทุกอย่างองค์ประกอบมันจะนำส่ง ภาพก็จะเป็นภาพใหม่ ภาพใหม่ความรู้สึกใหม่ผลลัพธ์จึงจะเป็นใหม่คุณจะเริ่มมันจะถูก attract ดึงดูดผลลัพธ์ใหม่ที่จับต้องได้ คุณต้องเอาตัวเองไปก่อน เอาค่าความถี่ไปก่อนถ้าว่าด้วยเรื่องของจิตวิญญาณคือ เอาจิตไปเกาะที่ใหม่ก่อนนะพูดง่ายๆที่คุณน่าเคยสอนคุณน่าสอนหลายรูปแบบนะเพื่อเสิร์ฟความเข้าใจมากขึ้นมากขึ้น เอาจิตไปเกาะที่ใหม่ไม่เกาะที่เดิมเกาะที่เดิมได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมเอาจิตไปเกาะที่ใหม่เกาะที่ที่เราอยากได้ที่เราอยากจะไปภพภูมิดีๆค่ะเปลี่ยนภพภูมิค่ะไม่อยู่ภพภูมิเดิมไปภพภูมิใหม่จิตเกาะอยู่ที่ไหนเดี๋ยวจิตจะลากกายไปที่นั่น เกาะอยู่ที่เดิมได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมเกาะอดีตก็ได้อดีตเกาะลบก็ได้ลบไงเกาะเรื่องราวลบก็ได้ลบเกาะเรื่องราวบวกก็ได้บวก แบบนั้นเลยนะคะ นี่คือเคล็ดลับ นะคะเนาะวันนี้คุณน่ามาให้ความรู้นะคะแบบสั้นๆปรับความถี่ คิดซ้ำๆพูดซ้ำๆรู้สึกซ้ำๆเห็นภาพซ้ำๆเก็บหลักฐานซ้ำๆเอา consciousness สติการรับรู้ไปรับรู้ ความเป็นไปได้ทั้งปวง เก็บหลักฐาน ที่คุณอยากได้อะไรบ้างจากคนอื่นก่อน นั่นคือการรับรู้แต่ในทางกลับกันคุณไปรับรู้กับคนอื่นที่แบบเศรษฐกิจไม่ดีเงินมันหายากนะคนดีๆมันหายากนะคุณจะได้แบบนั้นนะ คุณต้องเอาสติรับรู้ของเราไปรับรู้การรับรู้สำคัญนะ รับรู้สิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆสิ่งที่คุณอยากได้มันสอดคล้องกับเป้าหมายอะไรที่คุณรับรู้ซ้ำๆซ้ำๆความรู้ซ้ำๆซ้ำๆขนาดคุณมาดูช่องนี้นะหลายๆคนได้ผลลัพธ์อะ เอาไปลงมือทำแบบสติการรับรู้คุณรับรู้ข้อมูลใหม่ๆแล้วคุณเอาไปลงมือทำ รับรู้เอาผลแล้วเรียนรู้แล้วเข้าใจแล้วไปลงมือทำ เห็นไหมการรับรู้สิ่งใหม่ๆเฮ้ยลองทำดูซิเหมือนคุยหน้าเรียนรู้ใหม่ๆคือเฮ้ยลองเรียนรู้ดูซิ พอเรียนรู้แล้วลงมือทำซิลงมือทำเฮ้ยทำไมมันจริง แสดงว่าคนสอนเนี่ย เขามีประสบการณ์ผ่านมาแล้วเขามาสอน แต่มันจริง เขาเลยบอกวิธีการ ที่เหลือเราก็ take action ถ้าเรายังคิดเหมือนเดิมเฮ้ยมันก็ได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมใช่ไหมฉันไม่ได้มีความสุขกับผลลัพธ์นี้ฉันได้ผลลัพธ์ใหม่ อย่างไงเป็นต้นเนาะไหมคะหรืออย่าออกจากปัญหาใช่ไหม ฉันเคยใช้วิธีนี้ในการออกปัญหา มันออกไม่ได้มันไม่ work เปลี่ยนวิธีการใหม่ จากแต่ก่อนคิดแบบนี้คิดว่าความคิดนี้มันใช่เอ้ามันไม่ใช่นี่นา หลักคิดที่ใช่แบบนี้ลองเอาหลักคิดนั้นมาใช้แล้ว ชีวิตมันง่ายขึ้นชีวิตมีความสุขมากขึ้นที่ผ่านมาฉันคิดว่าฉันคิดถูกแล้วมันไม่ใช่เห็นไหมเราต้องเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนคำพูดเปลี่ยนคำพูดใหม่การรับรู้ใหม่ของเราด้วย อันนี้สำคัญมากนะหาความรู้แล้วลงมือทำเหนือไปกว่านั้นคือ เป็นคนนั้นเลยเป็นคนที่คุณอยากเป็นอันนี้เป็นขั้นเทพนะ เป็นขั้น advance เลยคือไปเปิดช่อง7แช่ไว้ ช่องอนาคตแช่ไว้เลยเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้วณตอนนี้เดี๋ยวนี้ ถ้าค่าความถี่ตกลงมาอยู่ที่ช่อง5เหมือนรู้สึกอยู่กับปัจจุบัน มากเกินไปก็ต้องปรับค่าความถี่ไปช่อง7บ่อยๆถ้าเขาเรียกว่าของเก่าดึงกลับใช่ไหมตัวตนเดิมดึงกลับหน้าที่ไปจุ่มไปแช่บ่อยๆได้ทั้งวันยิ่งดีหรือบ่อยเท่าที่ บ่อยมากที่สุดเท่าที่จะบ่อยได้ ให้รู้สึกเป็นคนนั้นแล้วอยากได้แบบไหนในอนาคตเห็นภาพไม่ชัดเป็นคนนั้นเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนสวยขึ้นหล่อขึ้นเป็นคนสุขภาพดี10เท่า เป็นคนที่แวดล้อมไปด้วยคนพลังงานบวกพลังงานดีสภาพแวดล้อมที่ดี connection ที่ดีอะไรที่คุณอยากได้ มีแต่ลูกค้าที่ดีอยากได้แบบไหนอะ เห็นภาพให้ชัด ใส่ความรู้สึกเข้าไป ถ้ายังไม่ได้ ไปหาการรับรู้ ความรักดีที่คุณอยากได้เก็บหลักฐาน ใช่ไหม ทุกอย่าง การรับรู้ไงการรับรู้เหมือนกันโกยสิ่งนั้นเข้าสู่ตัวเรา ไอ้ให้เราโกยเข้าบ่อยๆ input เท่ากับ output input อะไรบ่อยๆจะเท่ากับ output สิ่งนั้น จง input แต่สิ่งดีๆสิ่งที่เราอยากได้ที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายของเรา นะคะทำซ้ำทำซ้ำจิตใต้สำนึกต้องอาศัยการทำซ้ำนะคะ อะไรที่เขาบันทึกเข้าไปซ้ำๆเขาจะหาทางดันออกมาแบบนั้น จงทำซ้ำคิดถึงพูดถึงรู้สึกถึงจินตนาการถึงหรือจุ่มแช่อยู่ช่อง7หรือใช้ภาษาอีกแบบนึงคือดึงอนาคตมาจุ่มณปัจจุบันเหมือนมีแล้วเป็นแล้วได้รับแล้ว โลกของวิญญาณมีแค่ปัจจุบัน เราคิดถึงอดีตจิตเราคิดว่าปัจจุบันนะครอบเอา และถ้าเราคิดถึงอนาคตจิตคิดว่าปัจจุบันเขาก็ไปครอบเอา ใช่ไหม จิตมีแค่ปัจจุบัน แต่โลกนี้ไม่มีอดีตปัจจุบันอนาคตค่ะ นั่นแหละแบบนั้นเลยนะคะเนาะ ฝากไว้ค่ะทุกคนวันนี้หวังว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะคุณมาให้ความรู้สั้นๆเนาะเอาไปฝึกฝนนะคะ สิ่งหนึ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณหนึ่งพลังเลยนะ คือตัวต้องตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วแบบเดิมจะเอาแบบใหม่ผลลัพธ์แบบใหม่ที่มันดีขึ้น แล้วก็ไปโฟกัสผลลัพธ์ใหม่เลยโฟกัสช่อง7เลยทีนี้ ช่องเดิมไม่โฟกัสช่องปัจจุบันไม่โฟกัสช่อง5ไม่โฟกัสโฟกัสช่อง7ตัดสินใจนะเหมือนคุณจะลดน้ำหนักคุณต้องตัดสินใจ นะคะเนาะคือ key มีสตินะคะทำสมาธิทุกวัน เพื่อให้จิตมีกำลัง สมาธิช่วยให้จิตมีกำลัง รู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันความคิดรู้ว่าตอนนี้คุณอยู่ช่อง5หรือช่อง7คือสติ ทำสมาธิให้จิตมีกำลัง2เจริญสติ เพื่อให้ตัวเอง train ตัวเองไปอยู่ช่อง7ไม่ให้ตัวเองอยู่ช่อง5เพราะอยากได้ผลลัพธ์ช่อง7ไงต้องพาตัวเองอยู่ช่อง7ช่องอนาคต ดูแลอารมณ์ให้ดี เราอยู่ช่อง7เราอารมณ์ดีอยู่แล้วเพราะผลลัพธ์ที่เราอยากได้ไง อารมณ์ดีอารมณ์ขึ้นสูงค่าความถี่สูง เราจะดึงดูดสิ่งดีๆแบบนั้นเลยนะคะเนาะ คุณยัง Manifest เก่งคุณได้มีคอร์ส Manifest นะคะถ้าใครสนใจจากปกติ 12,900 ที่ 8,900 สนใจกดลิงก์เพจคุชนาชีวิตเนรมิตได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึกทัก inbox ได้เลยมี15เทคนิคที่ทำให้คุณเป็นแม่เหล็ก ดึงดูด คุณต้องเป็นแม่เหล็กอะถ้าคุณมันจะมีแม่เหล็กบวกกับแม่เหล็กลบใช่ไหมให้คุณแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กบวกดึงดูดสิ่งดีๆ8 step ของสายเสก10สิ่งที่สายเสกมีคุณอยาก Manifest เก่งขึ้นนะคะถ้าคอร์สสมาธิก็เป็นคอร์สพลังจิตมหาปัญญาเปลี่ยนชะตาชีวิตคอร์สสมาธิอัลฟาเปิดตาที่3ใช้เทคนิค3ฉากในการแก้ปัญหาเทคนิค3ฉากในการ Manifest เทคนิคแก้วน้ำเทคนิคกระจกแห่งจิตเทคนิคโน้มน้าวใจคนอื่นแบบไม่ต้องพูดเปลี่ยนใจคนอื่นให้น่ารักขึ้นแบบไม่ต้องพูด กระจกแห่งจิตใช้แก้ปัญหาฉับพลันเร่งด่วน ใช้บ่อยมากวันนี้ครูที่หน้าก็ใช้ <laughs> ใช้บ่อยมากเรียนมาแล้วก็คือใช้อะมันดีกว่าใช้สมอง ใช้จิตเนี่ยเจ๋งกว่าสมองอีก สมองมันเพิ่งเกิดไงจิตมันมีมานานแล้วยิ่งถ้าจิตมีกำลังนะแล้วปล่อยวางได้ง่ายคือทรงพลังมาก ฝึกใช้พลังจิต เพราะมันมี power มากกว่าแค่กาย เทคนิคชี้ชายหมายรับ เทคนิคล็อกพลังงานนะคะคอร์สพลังจิตมหาปัญญาจาก 9,900 ที่ 5,555 บาทนะคะถ้าใครสนใจกดลิงก์เพจคุณหน้าชีวิตเนรมิตได้ด้วยพลังจิตใต้สำนึกทัก inbox ได้เลยหรือใครจะไปย้อนหลังคลิปนะคะคุณหน้าไปลงในแอปสีแดงเนาะ tena channel หรือในเพจคุณหน้าก็ไปลงไปย้อนฟังได้นะมีคลิปเยอะๆความรู้แพงๆเจ๋งๆเยอะแยะเนื้อหา คุณอาจจะ get บางประโยคบางคำก็ได้ คนไหนยังไม่เข้าใจฟังซ้ำฟังซ้ำ ฟังรอบแรกยังไม่เข้าใจฟังรอบที่2รอบที่3คุณจะ get มากขึ้น get บางประโยคบางคำ ใช้สติในการฟังแล้วเอาไปลงมือทำนั่นเองนะคะนี่คือเคล็ดลับเนาะยิ่งฟังซ้ำยิ่ง get ยิ่งตื่นรอบแรกยังไม่ตื่นเท่าไหร่แต่รอบสองจะตื่นมากขึ้น ยิ่งฟังยิ่ง get อะพูดง่ายๆยิ่ง get ยิ่งตื่น นี่แหละค่ะ มันเป็นความรู้ที่แบบโรงเรียนไม่มีสอน มหาลัยไม่มีสอน แต่ถ้าเราเรียนรู้แล้วไปลงมือทำอ่ะ มันจะดีมาก เอาไปปรับใช้อ่ะ เจอปัญหาแก้แบบนี้ ทำแบบนี้ Manifest แบบนี้ ไปที่ฉากสุดท้าย หรืออย่างหนึ่งว่าไปฉากสุดท้าย ช่อง7คือฉากสุดท้าย เหมือนมีแล้ว เป็นแล้ว ได้รับแล้ว กลับปรับค่าความถี่ไปนั่น Shift identity shift being ไปเป็นคนนั้นนะ ไปเป็นคนใหม่ คุณมีหลายเวอร์ชัน มีเวอร์ชันยาจก เวอร์ชันธรรมดา เวอร์ชันเศรษฐี มันมีอยู่แล้ว มันมีกฎของการมีอยู่ของจักรวาลนี้ มันมีหลายเวอร์ชันของคุณมาก หน้าที่คุณ shift ค่าความถี่ให้มัน match กับสิ่งนั้น แล้วแช่ไว้ เดี๋ยวองค์ประกอบมันจะนำส่งมา shift ค่าความถี่ เปลี่ยนค่าความถี่ แต่คนเราจะอยู่ค่าความถี่เดิมไง บางทีไปแหละ บางทีตกลงมาค่าความถี่เดิมไง อยู่กับปัจจุบันขณะใช่ไหม มาอยู่กับความจริงตรงหน้า คุณต้องปรับค่าความถี่ใหม่ สิ่งที่ช่วยได้คือจินตนาการ หรือการรับรู้ของเรา consciousness รับรู้อะไรใหม่ๆที่มันเสิร์ฟ ใช้จินตนาการ จินตนาการก็เป็นการรับรู้ใหม่นะคะ พูดใหม่ self talk ก็เป็นการรับรู้อันใหม่ๆ input สิ่งใหม่ๆ input เท่ากับ output กินอะไรเข้าไปก็จะสิ่งนั้นก็จะคายออกมา จิตก็จะคายสิ่งนั้นมา กินขยะก็คายขยะ garbage in garbage out กินสิ่งดีก็ได้สิ่งดีๆ คุณต้องฝึกให้จิตได้กินแต่สิ่งดีๆนะคะ เนาะ ฝากไว้ค่ะด้วยรักและส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาสั้นๆนะคะ ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ทุกคน ทุกวันนี้เนาะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ ทำสมาธิวัน